สวัสดีครับ รายการอร่อยช่อง ห้า มาแล้วนะครับ เย็นวันศุกร์แบบนี้นะครับ ก็จะนำความอร่อยไปเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยทีเดียว อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าร้านต่างๆเนี่ยนะคะป้ายกับพี่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ ตั้งใจสรรหามาแนะนำให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยค่ะเอาเป็นว่าร้านแรกที่จะพาไปซอกแซกเนี่ยเป็นอะไร
ครับ ซอกแซกไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับวันนี้เน้นเป็นอาหารจีนที่อยู่ในตึก
อืม เฮ้ย อาหารจีนโดยมากเขาก็จะตั้งเป็นร้านยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้
แต่ของพี่อยู่ใต้ถุนตึกอะ
จริงเหรอ
จริงจะเป็นร้านอะไรต้องไปชิมกันครับผม
ไปค่ะ
ช่วงอร่อยซอกแซกทำไมวันนี้นะครับผมต้องมาทำหน้าที่โบกรถให้กับใต้ถุนตึกแบบนี้นะฮะมันต้องซึมเข้ามาครับคุณผู้ชมครับจะเดินเข้ามาอย่างเดียวมันไม่เนียนฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมต้องหาพ็อปมานั่นก็คือหมวกยามแล้วก็นกหวีดตอนนี้จะอยู่ที่เบลพาร์คครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่นราธิวาสซอย ยี่สิบสี่ ครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นตึกที่พักและเป็นคอนโดของคนพักอาศัยมากมายนะครับและเชื่อไหมครับคุณผู้ชมครับว่าในนี้มีอาหารน่ะมีได้ยังไงอ่ะเราต้องไปเจาะดูนะครับเขาบอกว่าอร่อยด้วยไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยครับนี่ไงครับคุณผู้ชมครับอรุณี เบลพาร์คนะครับเห็นดูจากลูกศรชี้มาทางนี้ นี่เจอแล้วครับถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คืออรุณีอาหารจีนนะครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบเชิญนั่งค่ะค่ะ
นี่คือเจ้าของร้านนะครับพี่อรุณีเลยฮะชื่อเดียวกับร้านเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ทำไมมาเปิดร้านอาหารที่ใต้ตึกแบบนี้ครับผม
ชอบอยู่ข้างในอะค่ะแล้วก็ข้างบนเราอยู่ใต้ตึกใต้คอนโดอะค่ะ
ได้ ส่วนมากลูกค้าเป็นคนไทย
อ๋อเป็นคนจีนค่ะ
คนจีน
ค่ะ
ก็เราก็เลยเปิดเป็นอาหารจีน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอาหารจีนมันมีหลายอย่าง หลายจำพวกของเราเป็นจีนแบบไหนจ๊ะ
ของจีนเป็นจีนแบบทางเหนือค่ะทางเหนือเป็น มันเป็น
มีไส้อั่ว จีนจีนทางเหนือ
จีนทางเหนือใช่มันเป็นหนาวอ๋อมันเป็นก็ไม่มันจะว่าจืดมันก็ไม่จืดมัน
เป็นรสชาติแบบไหน อืมอืม
ออกเฉฉวนนิดๆอะค่ะ
คนที่ทำครัวคือพี่อรุณีเองเลย
อ๋อสามีค่ะ
สามีสามีเป็นคนไทยหรือคน
ค่ะ คนจีนค่ะ
อ๋อเป็นคนจีน
ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับร้านนี้นะก็มีที่มานั่นก็คือพี่อรุณีนะมีสามีเป็นคนจีนซึ่งเป็นพ่อครัวใช่ไหมฮะก็คือรังสรรค์อาหารออกมาแน่นอนนะครับก็
ค่ะ
original มาจากประเทศจีนเลยล่ะวันนี้จัดอะไรบ้างครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเส้นที่ทำเองค่ะเป็นเส้นที่สไลด์เส้นอันนี้ของเราเป็นเป็นแป้งสาลีธรรมดาเนี่ยค่ะแล้วก็
นี่ อ่าฮะวางเลย อือฮึ
สไลด์ออกมาสดๆแล้วก็ต้มแล้วก็ไปผัด
ไม่ใช่เส้นใหญ่ทั่วไปใช่ไหม
นะคะไม่ใช่ค่ะหาทานยากนะคะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดนะคะ
เป็นเห็ดนะฮะ
ค่ะเป็นเห็ดหัวลิงอันนี้เป็นหมาล่าคากิค่ะ
คล้ายๆเนื้อหมู หม่าล่าคืออะไร
หมาล่าก็คือมันเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่ทานแล้วมันจะเผ็ดเผ็ดชาชาเขาถึงได้เรียกว่าหมาล่า
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นแบบบ้านๆเลยผัดถั่วแขก
อันนี้เคยกินถั่ว
ผัดถั่วแขก แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดเครื่องเทศ
ไก่ นี่เส้นที่บอกว่าเส้นทำเอง
อ๋อใช่เส้นทำเอง
คล้ายๆคล้ายๆผัดซีอิ๊วนะ
จริงๆมัน ประมาณนั้นแต่อร่อยกว่าเส้นมันจะนุ่มๆเหนียวๆค่ะอ่าเป็น เฉาเตาเชียวเมี่ยนค่ะถ้าเป็นแปลไทยก็ สไลด์แป้งเส้นสไลด์
อืม ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะผมว่าอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะกลิ่นคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศที่ใส่ลงไปโอ้โหมาอีกแล้วนะฮะอ๋อนี่เป็นอาหารประจำประจำเรียกว่ามณฑลของเขาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มณฑลซางชี
ซันซี
ซางซีนะครับ
ซันซีใช่ค่ะ
เป็นเมนูหลักเนี่ยต่อไปนี่
อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่ามีสองไส้ค่ะเขียวๆนี่เป็นกุ้ยช่ายหมูสับ
ยังไงจ๊ะ อ่า
ขาวๆนี่ผักกาดขาวหมูสับ
อันนี้กุ้ยช่ายหมูสับนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยไส้กุ้ยช่ายเหรออย่างแผ่นแป้งเนี่ยเราก็ทำเอง
ใช่แผ่นแป้งก็ทำเองค่ะ
น้ำจิ้มนี่คืออะไรอ่ะ
อ่าน้ำจิ้มนี่เป็นชิโฉกกับกระเทียม
อืมออกเปรี้ยวๆหอมๆผมว่าไส้เขาจะเข้มข้นกว่าปกติที่เราเคยกินกันนะอืมแล้วหอมเครื่องเทศนี่ผักกาดขาวหมูสับโอ้โหนี่ อืมไม่ต้องจิ้มก็ได้นี่อร่อยอยู่แล้วโอ้ผสมผสานที่ดีนะฮะไส้ออกกรุบกรุบกรุบนะฮะผักกาดขาวแล้วก็หมูสับ
อันนี้เป็นเห็ดหัวลิงอย่างบ้านเราเขาเรียกเห็ดหิมะค่ะชื่อภาษาจีนว่าโทโฮคู
โทโฮกู
ค่ะทานแล้วจะเหมือนเนื้อไก่เลย
เหรอ
สำหรับคนชอบทานเจ
เป็นเห็ดที่มีรสชาติที่เข้มข้นอ่ะมีกลิ่นเฟื่อนๆนิดนึงขมๆลิ้นนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือว่ารู้เลยว่าเขามีความเข้มข้นของเห็ดตัวนี้นะฮะ
จานนี้ภาษาจีนเรียกว่าเชียงล่าจีควาย
อันนี้ก็คือใช้ลาดจีอะไรนะ ใช้ลาดจีไข่ ออกเค็มๆหน่อย
ใช่
รสเค็มๆนี่ก็คือ
เครื่องเทศของเขา
เป็นเครื่องเทศของเขาเหมือนพริกเกลือของเราอย่างนี้ใช่ไหมฮะพริกกับเกลือโรยอย่างเงี้ย
ใช่ อ่านี่ผัดถั่วแขก
มีความหวานความกรอบเค็มกำลังดี มีอมหวานนิดๆโอ้โหทานกับข้าวสุดยอดเลยโอ้โหนี่ฮะเขามีสูตรเขามีเคล็ดลับของเขามา
อันนี้เป็นมาล่าคากิ
เข้มข้นนะเข้มข้นของขาหมูบ้านเรา เผ็ดเผ็ดเค็มๆมันไม่ค่อยเลี่ยนเหมือนขาหมูอะ
อือหือใช่
เคี้ยวหนุบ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 นะฮะนี่นะฮะคุณผู้ชมของดีมันต้องอยู่ตามซอกแบบนี้เนี่ยมันต้องซอกแซกหาถึงจะเจอครับอร่อยภาษาจีน
เฮาซื้อ
เฮาซื้อเฮาซื้อ เฮาซื้อและบอกกัดดอก ใครอยากมาก็อยู่ที่ตึกเบลนะครับนะฮะนาราธิวาสซอยยี่สิบสี่
ค่ะ
มามาใช้บริการกันครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮาซื่อๆ เอาละครับมาถึงช่วงอร่อยจานเด็ดนะครับผมมั่นใจเหลือเกินสำหรับน้องสาวคนนี้ของผมนะฮะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอน
แน่นอนค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เราดูของคาวเรากินอาหารจีนไปแล้วปายจะพาไปกินไอติม
ไอติม ไอติมมันเยอะแยะเต็มประเทศไทยไปหมดแล้วมันจะเด็ดตรงไหนจ๊ะ
โอ้โห พี่เจี๊ยบอันนี้มันเป็นไอศครีมเกล็ดหิมะ อ่า
เออ
ไม่เคย นุ่มๆ ที่สำคัญ สามสิบ รสชาติ ยี่สิบเอ็ด ท็อปปิ้ง
เออเด็ดว่ะ
เป็นยังไงล่ะ
เอามาชิมหน่อยดิ
เด็ด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่ได้เอามาฝากนะ แต่ให้ดูเฉย
ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น ที่พรสความเป็นไทยที่ขาดไม่ได้ ผลิตภัณฑ์ตราชาวเกาะ
Forget what the fight's about. And come on, just let me turn you out with human contact. If you just shut that pretty mouth, baby, we, we could burn it down. Come on, let's turn this shit around.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เราอยู่กับพี่มุมซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะคะ Snow Ice Plaza นั่นเอง
ค่ะ
พี่มุมขาเดินเข้ามาในร้านเนี่ยตกแต่งน่ารักมาก เป็นสีพาสเทลหมดเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากรู้ว่าไอศครีมเกล็ดหิมะหลายๆคนงงว่ามันคืออะไร มันต่างจากเนื้อไอศครีมทั่วไปยังไง
อืม รสชาติก็จะไม่เหมือนไอศครีมทั่วไปจะนุ่ม
อืม
แล้วก็ละลายในปากเลยล่ะ
คือ คือจริง ๆ คือปกติถ้าเป็นกินไอติมเนี่ยเนื้อมันก็จะเหมือนมีความมีหนืดหนืดใช่ไหมแต่อันนี้คือเราของเราจะนุ่มเลยเหรอคะ
หนืดหนืด นุ่มแล้วก็เป็นไอศครีมเพื่อสุขภาพจากธรรมชาติ ทานแล้วไม่อ้วน
ทานแล้วไม่อ้วน ผู้หญิงอย่างเราชอบมากเลย
ค่ะ
ขอสักสิบถ้วย
ค่ะ น้องปาย พี่มีท็อปปิ้งให้น้องปายเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ที่ขายดีตอนนี้ก็มีวุ้นมะพร้าวของชาวเกาะ
แล้วอันอื่นมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีตั้งแต่พีชเยลลี่แดงเยลลี่เขียว มีของเชื่อมผลไม้สดนะคะ
ค่ะ
มีเงาะ มีลำไย มีลิ้นจี่ มีเฉาก๊วย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีบราวนี่
โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะมากๆ
รสชาติของไอศครีมของที่นี่ก็มี สามสิบ กว่ารสชาตินะคะ ตั้งแต่นม
ไอ้ยะเต็มแล้วเว้ย
นมเย็นนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตชาเขียว ชานมนะคะ มีบลูเบอรี่สตรอเบอรี่นะคะและอื่นๆอีกมากมาย
รสชาติที่ขายดีมากๆของที่นี่
ขายดีที่สุดก็มีนมชมพู
นมชมพูเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย
นะคะ
ไหนๆเราก็มาแล้วล่ะทำให้กินหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เป็นนมชมพูใส่วุ้นมะพร้าวชาวเกาะแล้วกัน
เอ๊ะ
I just missed my exit.
คือวุ้นมะพร้าวนี่ใส่อะไรก็อร่อยอะค่ะ
จริงค่ะ เพราะมันมีความหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับเนี้ยนี่ค่ะ
น่าทานมาก ลองชิมเลยค่ะ
อันนี้เนี่ยนะคะเป็นรสนมชมพูนะคะ ใส่ด้วยวุ้นมะพร้าวชาวเกาะ
Been trying to cover this.
เนื้อไอติมนุ่มเข้าไปปุ๊บละลายละลายเลยตัววุ้นมะพร้าวหนึบเหนียวเคี้ยวเข้าเกินเข้าเกิน
เดี๋ยวมีเมนูต่อไป
อืม
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
ใส่วุ้นมะพร้าวชาวเกาะยิ่งอร่อยค่ะ
ทำเลยดีกว่า
วุ้นมะพร้าวนะใส่อะไรก็อร่อย
ได้แล้วได้แล้ว
เย่
ชอบมะพร้าวด้วยอือหือ
ลองชิมดูนะคะ
ตัวไอติมตัวเนี้ยคือมันหอมมากแล้วตัววุ้นมะพร้าวมันก็มีความเหนียวหนึบนุ่มหนับอะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านของหวานนะคะกินหลังของข้าวอย่างเงี้ยที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังเหมาะสมกับเป็นอร่อยจานเด็ดช่วงของปายมากค่ะช่วงหน้าปายกับพี่เจี๊ยบนะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปกินอาหารอร่อยอร่อยอีกค่ะอยากรู้ว่าจะเป็นร้านไหนพักแป๊บหนึ่งอย่าเปลี่ยนช่องนะคะอันนี้อร่อยจริงๆ